สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวว่าอนุสรณ์แซะประยุทธ์ปากบอกว่าวางมือแต่ใจคิดวางคนหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทย อนุสรณ์ได้พูดถึงสถานการณ์ในการตั้งรัฐบาลในขณะนี้นะครับ โดยบอกว่าในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังเดินหน้ารวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่ามาอาศัยสถานการณ์ในช่วงภาวะสุญญากาศแบบนี้ ไปหาประโยชน์ให้กับตัวเองและพรรคพวกนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลรักษาการซึ่งประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วอย่าให้ใครไปตำหนิได้นะครับว่าปากบอกว่าวางมือแต่ใจเนี่ยคิดจะวางคน โดยมารยาทโดยความชอบธรรมและข้อกฎหมายเนี่ยไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับที่พลเอกประยุทธ์จะเตรียมการในการแต่งตั้งปลัดกระทรวง รวมไปถึงผู้นำเหล่าทัพควรจะปล่อยให้รัฐบาลใหม่เนี่ยเข้ามาบริหารจัดการเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเพื่อให้สอดรับกับการผลักดันนโยบายของรัฐบาลใหม่ เพื่อจะนำพาประเทศชาติแล้วก็ประชาชนออกจากวิกฤตพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดอะไรไว้แล้วช่วยทำให้จริงสักเรื่องนะครับ ในอดีตก็บอกว่าจะไม่ทำปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็ทำบอกว่าวางมือก็ต้องวางมือจริงๆสิครับประเทศชาติและประชาชนเนี่ยเสียโอกาสไปมากแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์และคณะสืบทอดอำนาจไม่ควรจะฉวยโอกาสซ้ำเติมวิกฤตของประเทศอีกนะครับ